เพิ่งทำใหม่ได้ไม่ถึงเดือน FC Ging Story นะคะ จะได้เห็นก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นอะไรแฟนนักบอลท่านหนึ่งนะคะ จะมาให้สัมภาษณ์นะคะ เป็นคู่แรกที่ ใช้ยิงประตู แล้วก็คู่แรกที่ทุกคนกิ่งนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูข้างในสนามทางเข้านะคะ แล้วก็ห้องต่างๆ ห้องแต่งตัวของ Buriramunited นะคะ ก็แบบว่าเป็น EP ที่พิเศษสุดๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมสนามนะคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็น ทางเข้านักกีฬาที่เขาจอดรถแล้วเขาก็เดินเข้ามา มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย นะคะทุกคนเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็คือนี่นะคะทางเข้าก็จะมีรูปป้าต่ายนะคะ ติดอยู่ข้างๆกำแพงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ บอร์ด story ของบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นมายังไงบ้างมาตามมา เฮ้ยแล้วก็ฝั่งนี้นะคะเป็นรูปลุงเนวินนะคะ มา อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของบุรีรัมย์นะคะ ตั้งแต่ 2009 จนถึงปี 2020 นี่มาปีแรกก่อนเลย ใครอยู่ทันนะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วย แต่นี่อยู่ทันนะบอกไว้ก่อน <laughs> ก็คือก้าวแรกของบุรีรัมย์ FC นะคะ ก็คือ 2009 นี่แหละ ก่อตั้งโดยคุณกรุณาชิดชอบนะคะ นั่นก็คือป้าต่ายของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป 2010 นะคะ คุณลุงเนวินนะคะ ก็ได้ ซื้อบุรีรัมย์ PA เข้ามานะคะ นี่ นะคะเฮ้ยเชื่อปะขอเล่าก่อน ตรงเนี้ยเคยออกหนังสือเล่มหนึ่งอะที่เป็นของบุรีรัมย์อะ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างแหละเรียกไม่ถูก ก็คือไปเคยไปเชียร์ด้วยรอบนึงแล้วติดในหนังสืออะตรงกลางอะตรงหน้าพับอะโอเคไหมต่อไป มาค่ะ ต่อไปนะคะ 2011 นะคะ ก็ได้สร้างสนามนะคะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ เปิดใช้วันที่ 4 ตุลานะคะ ก่อสร้างเร็วที่สุดนะคะ 256 วันเท่านั้น คือสร้างเร็วมากนะคะบอกเลย มาลงมา 2012 นะคะ ก็บุรีรัมย์ PA กับบุรีรัมย์ FC นะคะ ก็ได้รวมกันเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะที่ได้แชมป์เยอะๆอ่ะที่ได้แชมป์เยอะๆอ่ะ ทุกคนปี 2013 นะคะ ก็คือบุรีรัมย์นะคะ เป็นหนึ่งเดียวที่ผ่านเข้าไปได้ในรอบ8ทีมสุดท้าย มาต่อไปนะคะ ลงมาที่ 2014 นะคะ ก็คือทริปเปิลแชมป์นะคะบุรีรัมย์นะคะคว้าแชมป์3แชมป์นะคะ ในฤดูกาลเดียวนะคะ เป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่แฟนบอลเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่พี่กบนะคะเป็นกัปตันทีมชะปุยก็ยังอยู่นะจ๊ะบอกเลย ดูพี่เอ็มก็ยังอยู่ตอนเนี้ยพี่อุ้ม โอ้โห มีแต่ปังๆใครวะนี่พี่แจ็คจิรวัฒน์มัคคลุก็ยังอยู่ปะไว้นะคะทุกคนปี 2015 นะคะ ก็คือความสำเร็จที่เปลี่ยนไปด้วยการคว้าแชมป์ 5 รายการในปีเดียว สุดจริงๆอ่ะปีนี้บอกเลย มาความภาคภูมิใจอีกในปี 2016 ก็คือทีมเราก็มีความภาคภูมิใจขึ้นเรื่อยๆอะนะนี่แหละเนาะก็เป็นทีมที่ดีอ่ะมา 2016 นะคะก็คือบุรีรัมย์นะคะขายเสื้อได้ มากที่สุดถึง 700,000 ตัวในฤดูกาล 2016 โอ้โหก็คือเยอะเยอะมากบอกเลย ก็รายได้ส่วนหนึ่งนะคะของบุรีรัมย์ก็จะมาจากการขายเสื้อขายของที่ระลึกนะคะ 60% แล้วก็ขายบัตรขายตั๋วเข้าชม 20% แล้วก็สปอนเซอร์อีก 20% นะคะ มาต่อไป 2017 นะคะ แชมเปี้ยนลีกที่มีคะแนนมากที่สุดนะคะ 86 คะแนน ก็คือจนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำลายสถิติเราได้เลยนะคะ ไม่อยากจะพูดเราก็อยู่ในระดับหนึ่งอะไม่อยากจะพูด <laughs> ต่อไป 2018 นะคะบุรีรัมย์ก็ สร้างประสบการณ์พิเศษให้วงการฟุตบอลไทยนะคะ ก็คือสร้างแชมป์สมัยที่ 6 ให้กับ บุรีรัมย์ของเรานะคะ 2018 นะบอกเลยต่อไป 2019 นะคะ ก็เป็นปีที่มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็ครบรอบ 10 ปีของบุรีรัมย์ด้วย แล้วก็ ผลิตผ้าที่ถูกทอจาก 7 หมู่บ้านนะคะ ในจังหวัดบุรีรัมย์ถ้าไม่มีแฟนบอล ก็ไม่มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ก็เขาก็เลยแบบคืนกำไรให้ ชาวบุรีรัมย์นะคะ แบบช่วยหารายได้อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะทุกคนปี 2020 นะคะบุรีรัมย์นะคะ ก็ผลิตเสื้อปี 2020 นะคะ ภายใต้แนวคิดที่อยากจะช่วยโลกใบนี้นะคะ ให้ดีแล้วก็ลดขยะที่มีอยู่ ด้วยการทำเสื้อจากพลาสติกอะผลิตเสื้อจากพลาสติกอะก็เดี๋ยวตอนท้ายนะคะ เราพาไปดูนะคะว่าจะผลิตยังไงเนาะ แต่คลิปนี้น่าจะยาวแน่เลยอะต้องไปอีกหลายห้อง <laughs> ว้าวนี่นะคะก็คือถ้วยแชมป์นะคะ แล้วก็ปีที่เราได้อยู่ข้างๆเดี๋ยวเราไปดู insert ตรงนี้กันนะคะ เพราะว่าตรงนี้ เราก็พูดกันหมดแล้วว่าเราได้แชมป์อะไรบ้างนะคะไปเลย นี่นะคะทุกคนแล้วก็พาทุกคนนะคะ ดู storyboard ของบุรีรัมย์นะคะ ที่อยู่ตรงทางเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะเดี๋ยวก็ต้องถึงเวลาสัมภาษณ์ข่าวแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องสัมภาษณ์ก่อนนะคะ เพราะว่า ห้องแถลงข่าวก่อน เพราะว่านักข่าวรอเต็มแล้ว น่ารักมากเลยค่ะกับเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็คาดว่าปีนี้นะคะบุรีรัมย์เรานะคะ ก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อแฟนบอลที่น่ารักทุกคนนะคะของชาวบุรีรัมย์ของเรานะคะ ก็ list รายชื่อในปีนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวจริงสำหรับ Ging Story นะคะ ก็จะมี เจอหลาดนะคะ แล้วก็ ตอเลสก็มาด้วยนะคะ ฟันไดนะคะก็จะมีอีกนะคะ ห้องนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นห้องแถลงข่าวนะคะ ที่ นักเตะและโค้ชนะคะ ก็จะมาแบบก่อนแข่งก็จะมาแบบมาพร้อมกัปตันทีมนะคะ เช่นวันนี้เราก็มากับพี่สัสลักษณ์นะคะไฮโปโคนะคะ ก็ดาวรุ่งของเรานะคะ ไหนอะไม่มี นี่นะคะแล้วก็จะมีนักเตะเขาเรียกว่าอะไรแฟนนักบอลท่านหนึ่งนะคะ จะมาให้สัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขากันเลยค่ะ มากดปิดนะ ต่อไปก็รู้สึกภูมิใจนะคะสำหรับแมตช์นี้นะคะ ก็เป็นอีกแมตช์ที่น่าประทับใจมากนะคะ แล้วก็ สุดที่รักของเรายังได้ Man of the Match ด้วยนะคะ แล้วก็ภูมิใจสุดๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ พาไปดู insert นะคะในห้องนี้นะคะ ก็มาห้องนี้ก็เก้าอี้ก็สบายทุกคนใครอยากลองมานั่งก็ ลองมาได้นะคะ
เอากลับบ้านเลย
เดี๋ยวบอกว่ามาจากช่อง Ging Story แล้วก็เขาให้เข้ามาเลย เข้าตรงทางเข้านักบอลอ่ะ มาจากช่อง Ging Story ค่ะเขาเปิดประตูให้เลย แล้วก็ปูพรมแดงให้พร้อม <laughs> มาเดี๋ยวไปดู insert กัน ต่อไปนะคะทุกคนนี่นะคะก็คือเสื้อแต่ละปีนะคะที่เขาเอามาทำเป็นแบบ ปิดกำแพงแบบสวยๆอ่ะ สวยนะจริง ข้างๆก็จะมีเรื่องราวติดให้ชม นี่ปี 2018 ก็คือปีที่ มีผู้ชมเข้าสนามมากที่สุดนะคะ 35,573 คน ปลอกแขนของพี่กบสู่เช้า ก็คือเป็น ปลอกแขนที่ ตั้งแต่ 2012 อ่ะ ใช่ตั้งแต่ 2012 ก็คือเป็นกัปตันทีมที่ยาวนานที่สุดของสโมสร 10 ปีกับอีก 25 แชมป์คิดเอาละกันก็คือนี่นะคะตำนานของบุรีรัมย์ก็คือคนนี้ค่ะ บอกตรงๆนะ ตั้งแต่ เด็กๆอ่ะ เขาเรียกอะไรวัยรุ่นเหรอสมัยแรกๆอ่ะดาวรุ่งอ่ะก็ยังหล่อตอนนี้ก็ยังหล่อบอกเลย จริงๆมีอะไรมาขายไหมอยากเอากลับบ้าน นี่นะคะทุกคนต่อไปนะคะก็จะเป็นถุงมือของพี่แชมป์ศิวรักษ์นะคะ ก็คือเป็นคู่ที่ป้องกันประตูให้สโมสรบุรีรัมย์ ได้มากที่สุดนะคะ ก็สนับสนุนโดย เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ <laughs> เข้าได้นะคะ ก็สนับสนุนโดยแพนนะคะ ก็เป็นคู่ที่ป้องกันประตูให้สโมสรบุรีรัมย์ได้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูฝั่งนี้นะดูฝั่งนี้หมดก่อนก็คืออันนี้นะคะก็เดียโก้นะคะหลุยส์ซานโตนะคะ ก็ ดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของไทยลีกนะคะ ที่ทำประตูทุกรายการ ให้สโมสรเดียวได้มากที่สุด โดยยิงให้กับบุรีรัมย์รวม 133 ประตูก็คือแบบ ที่สุดตอนนี้เขาก็ไปอยู่แบบ กลัวดิ อุ๊ยอันนี้ก็คือแฟรงค์นะคะก็คือแฟรงค์อาเชมปงนะคะก็คือชอบมากมีรูปแปะรูปคู่จะปิดหน้าเรา เป็นไงสมัยแรกบอกเลยไม่มีใครได้ใกล้ ขี้โม้ว่ะก็คือชอบมากคนวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วแบบโอ๊ยวิ่งเร็วมาแต่ไหนอะตอนเด็กที่ดูอะก็คือแบบวิ่งเร็วอะเซนเซอร์เองต้องมีใครเซนเซอร์มานักเตะคนแรกนะคะที่เล่นในไทยลีกก่อนจะได้เล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะปี 2556 ก็คือเขาเรียกว่าแฟรงค์เล็กนะคะแฟรงค์ใหญ่ก็แฟรงค์โอฮันซ่าเนาะ โอเคต้องรับความมั่นใจในตัวเองก่อน <laughs> ย้ายไปร่วมทีมอันเดอร์เลสของเบลเยียมนะคะและได้ลงเล่นใน UCL ในปีเดียวกันนะคะก็คือ หล่อ หล่อเขาหล่อของเขาอะ ตอนนี้ก็อยู่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ยังอยู่ในใจหนูนะคะ หนักเนาะ <laughs> มาต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อ ปีที่สโมสรได้แชมป์มากที่สุดนะคะ ก็ได้5แชมป์ คนต่อมานะคะก็มาฝั่งนี้นะก็คืออันนี้ก็คือ กระดานนะคะแบบวางแผนการเล่นนะคะที่ใช้วางแผนในห้องนักกีฬาก็พอ แมตช์แข่งก็คือเขาก็จะมาแกะเอาตรงนี้แหละค่ะไปวางแผนนักกีฬาต่อ <laughs> เราเล่นนะอันนี้เขาก็ตั้งโชว์ไว้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งอันนี้ก็จะเป็น พี่หมีนะคะอลิซอน มาต่อไปนะคะก็คือ นี่นะคะก็คือรองเท้าของแบงค์นะคะสุพนัทเหมือนตาก็คือเป็นคู่แรกที่ ใช้ยิงประตูแล้วก็คู่แรกที่เป็นตัวจริงใช่คู่แรกที่เป็นตัวจริงก็นักเตะที่อายุน้อยที่สุดอายุ15 ปีนะคะที่ทำประตูให้กับทีมบุรีรัมย์ในฟุตบอลไทยลีกนะคะ ก็ชนะ Air Force ไป 5-0 ชนะ เอ้ยใช่ในปี 2018 ยิงประตูนำ 4-0 ในเกมดังกล่าวนะคะ นี่นะคะรุ่นนี้นะคะไปซื้อกันได้นะคะไนกี้นี่นะคะทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยคลิปต่อไปนะคะก็ถึงจะได้ดูห้องแต่งตัวนักกีฬานะคะก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปเยอะๆนะคะขอยอดวิวพุ่งๆนะคะเดี๋ยวเราลงคลิปให้เร็วที่สุดเลยอะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย